อาการอ่อนเพลียเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จาก สาม ปัจจัยหลักครับ หนึ่ง คือจากการใช้ชีวิตของเราเอง สอง คือเป็นภาวะทางสุขภาพ และสาเหตุที่ สาม ก็คือเกิดจากปัญหาสุขภาพจิต แล้ววิธีการบรรเทาความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าพวกนี้เนี่ยจะต้องทำยังไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับคุณผู้ชมครับ อาการอ่อนเพลียเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงานเนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมมีวิธีคลายอาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้ากันยังไงบ้างครับ สาระน่ารู้ในวันนี้ ปอนมีวิธีบรรเทาความอ่อนเพลียมาฝากกันด้วยครับ อาการอ่อนเพลียเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จาก สาม ปัจจัยหลักครับ หนึ่ง คือจากการใช้ชีวิตของเราเอง เช่น อาจจะออกกำลังกายมากเกินไป ทำงานหนักเกินไป สอง คือเป็นภาวะทางสุขภาพ ความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าเรื้อรังเนี่ยอาจจะมาจากยารักษาโรคที่เราใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ และสาเหตุที่ สาม ก็คือเกิดจากปัญหาสุขภาพจิต เช่นโรควิตกกังวล โรคเครียด โรคซึมเศร้า แบบนี้เป็นต้นครับ แล้ววิธีการบรรเทาความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าพวกนี้เนี่ยจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าความอ่อนเพลียระดับไหน เราต้องไปพบแพทย์ นั่นก็คือเมื่อเราอ่อนเพลียจนเกิดอาการเจ็บหน้าอก หายใจหอบเหนื่อย หรือปวดท้องอย่างรุนแรงแล้ว เราต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ เพื่อได้รับการวินิจฉัยอาการอ่อนเพลียที่ถูกต้องต่อไปครับ แต่คุณผู้ชมครับ เราอย่าให้ความอ่อนเพลีย ซึ่งเป็นเหมือนภัยมืดเข้ามาคุกคามเราเลยครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเป็นเกราะป้องกันจากความเหนื่อยล้าได้ หรือเลือกรับประทานวิตามินบีรวมที่พบได้ในอาหารบางชนิด เช่น เนื้อหมูไม่ติดมัน สัตว์ปีก ไข่ ปลา นม พืชตระกูลถั่ว ธัญพืชไม่ขัดขาว และผักใบเขียวครับ เพราะหน้าที่หลักของวิตามินบีรวม คือช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย อีกทั้งยังทำให้ระบบประสาทของสมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิตามิน บี ยังเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้กระบวนการเปลี่ยนสารอาหารต่างๆ ที่เรารับประทานเข้าไปให้กลายเป็นพลังงานที่ร่างกายนำไปใช้ได้ทันที นั้นเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ หากวิตามิน บี รวมในร่างกายมีไม่เพียงพอ ก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนพลังงานไปใช้ในทันทีได้ ร่างกายจึงอ่อนเพลียนั่นเองครับ ในวัยทำงานที่ทำงานอย่างหนัก พักผ่อนน้อย การรับประทานอาหารเสริมอย่างวิตามิน บี รวมที่มีปริมาณเข้มข้นเพียงพอ ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยเลยครับ เพื่อนๆสามารถกดแชร์แบ่งปันสาระน่ารู้ในวันนี้ สามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับ กับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภัควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ